สวัสดีครับท่านผู้ชม วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด ของการเข้าพรรษา หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ จำพรรษาที่ป่าช้าบ้านคำศรี ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ช่วงเช้าหลวงตาก็เดินทางรับกิจนิมนต์ บิณฑบาตที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวง อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ ใช้เวลาเดินทาง สิบแปด นาที ระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายอย่างต่อเนื่อง ช่วงเข้าพรรษาหลวงตาจะรับกิจนิมนต์ ไปบิณฑบาตในพื้นที่ใกล้ๆ ฉันภัตตาหารเช้าให้พี่น้องประชาชนได้ทำบุญ และหลวงตาก็จะเดินทางกลับที่ป่าช้าบ้านคำศรี ราวๆเที่ยงนะครับ พักผ่อน แล้วก็จะเริ่มสวดมนต์ทำวัดเย็นที่ศาลาหอฉัน ลานธรรมป่าช้าบ้านคำศรี โดยหลวงตาจะให้พี่น้องประชาชนได้กราบขอพรตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา และก็จะเริ่มสวดมนต์ สิบหก นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกา แม้พี่น้องประชาชนในอำเภอหนองกรุงศรีนี่อยู่ใกล้ กับที่พักจำพรรษาของหลวงตา แต่การเดินทางก็ไม่สะดวกนะครับ หลวงตาก็เลยเดินทางไปให้ประชาชนขอพรถึงที่ ซึ่งในพรรษานี้ก็คาดว่าหลวงตาจะเดินทางรับกิจนิมนต์จนครบ ทั้งอำเภอหนองกรุงศรีและก็พื้นที่ใกล้เคียง วันนี้หลวงตาบุญชื่นรับกิจนิมนต์ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวง อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ แอดมินก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ตั้งแต่หลวงตาได้เดินทางไปถึงจนกระทั่งบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า และก็พี่น้องประชาชนได้ร่วมทำบุญกัน โดยมีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมพักนะครับ ถ่ายทอด ภาพบรรยากาศและก็รายงานให้พวกเราได้รับทราบ แอดมินก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สมพัก ด้วยในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ
มืดนะคะท่านนายกอันเปิดไฟหน่อยไหมค่ะ ฮะไฟห้างห่วย ค่ะ
ครับพี่น้องก็เริ่มมาลงทะเบียนบริจาค
อ่ากับ อ่านมัสการ ขอบพระคุณเจ้านะคะ
นะครับ
อ่ากับเรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลชาวตำบลหนองสวงที่รักและเคารพทุกท่าน
กับหลวงตา ก็กำลังเดินทางเข้ามาครับสำหรับญาติโยมที่จะมาทำบุญร่วมกับหลวงตา
อ่าประกาศหาสู่พี่น้องกินที่ตรงนี้เลยนะคะอ่ากินน้ำกันนะคะกินของหอผ้าอ่าเรียนเชิญมาร่วมทำบุญอ่ากำลังตาทางโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์จังห วัดนครพนมอ่าน้ำกันท่านนี้เด้อค่ะนะคะเรียนเชิญนะคะ ส่วนไหนที่ท่านเอาเข้าถุงมาบริใส่ถุงท่านเอามาใส่ถุงทางนี้เลยนะคะทางเทศบาลได้จัดถังอย่างไว้ให้ใส่เรียบร้อยค่ะ ค่ะท่านผู้ออกจากการเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับของเทศบาลหนองสวง
ค่ะมื้อนี้มีสองลูกนะคะ อ่า
นะครับที่ตั้งโต๊ะคอยบริการ
อ่าพี่น้อง อ่า ขอบคุณขอบคุณทาง
ให้กับพี่น้องผู้ที
เทศบาลตำบลหนองส่วงขอบคุณขอบคุณทาง
มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ
เจ้าหน้าที่ที่จัดเตรียมสถานที่ให้นะคะ
สร้างโรงพยาบาล โพนสวรรค์นะครับกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ
อ่าเป็นสะพานบุญในการทำบุญในครั้งนี้ นะคะหลวงตามีจิตที่เป็นโรงพยาบาลในร่างกายความเจริญนะคะ
ครับโดยวันนี้ก็มีทางท่านปลัด
อ่าเข้ากับมีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญกับพี่กับน้องนะคะ
เทศบาลหนองสวง
อ่าเรื่องกับที่โอกาสหลวงตาไม่ถือเลยนะคะหลวงตาอ่าเอาของมูลนิธิและกระโอนครับอ่าเป็นการทำบุญที่
ท่านนี้ก็สาธารณสุขรพสต ตำบลหนองสวง นี่ก็เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ร่วม
อ่าพี่น้องนะคะจะได้เข้าถึง มากที่สุดนะคะเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะ
อำนวยความสะดวก นี่ก็เป็นทางเจ้าหน้าที่เทศบาลหนองสวง
อ่าเมื่อวานนี้หลวงตารับกิจนิมนต์อยู่อ่า
นะครับแล้วก็ญาติธรรม
อบตนั่งนุ่มค่ะพี่น้องกับเพราะหลายคนไหนเพราะว่าฝนตกนะคะแต่ถ้าว่ามาทางหนองสวงพี่น้องค่อนข้างที่ดีพี่น้องได้อาหารการกินนะคะเอาโม่ถึงทางนี้เลยก็ได้นะคะ
ที่เดินทางร่วมมากับหลวงตานะครับกำลังจัดเตรียม ภัตตาหารที่หลวงตาจะฉัน นะครับพร้อมกับ
อ่าทางซ้ายมือ
ญาติธรรมในวันนี้ด้วยครับ ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
โดยแรงศรัทธาหลวงตาโดยความรักโดยความ
พี่น้องก็กำลังเดินทางเข้ามาเพราะวันนี้ฝนก็ตกตลอดคืน
ศรัทธากับสิ่งที่หลวงตาพ่ออยู่พ่อทำนะคะ
ครับตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับแต่ด้วยแรงศรัทธาของหลวงตา
อ่า ค่ะ ค่ะอ่าหลวงตานะคะ
ก็มีญาติทางญาติโยมนะครับเดินทาง
อ่ามื้อวันที่สิบแปดนะคะอ่าหลวงตาจะได้รับอ่าเข็มเชิดชูเกียรติ
กำลัง เข้ามาในบริเวณ
ทำความดีของจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้นำมากก็คือองคมนตรีนะคะท่านประยุทธ์นะคะได้นำมามอบมื้ออื่นนะคะบ่ายสองโมงนะคะที่วัด
นะครับ
สถานปฏิบัติธรรมบ้านคำค่ะพี่น้องใดที่ท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะอ่าเรียนเชิญนะคะอ่าร่วมทำบุญนะคะอ่า เป็นบุญเป็นกุศลนะคะที่หลวงตาได้มาอ่าอ่า พาพี่น้องนะคะได้สร้างโรงพยาบาลนะอ่า คอยเป็นแนวทางไปเนาะค่ะนายกเนาะอ่าอ่าทุกสิ่งอย่างนะคะนั่นละนะคะรวมเราประทานอาหาร โอ้ค่ะไปกับเจ้า โอ้ยนายกก็ปลัดตัวเองเลยโอ้ยมาจากอายเฮ็ดเองท่านไม่บุญขึ้นกันละว่ะ
นี่ก็เป็นท่าน
ท่านเฮ็ดท่านก็ได้
นายกเทศมนตรีนะครับกับท่านปลัด
เขาก็เข้าใจ
ต้อง ช่วยกันยกโต๊ะนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ หลานก็ยังท่านกี่ตมแต่ลูกหลานทุกวันยังเอาสิบ่มือล่มสิลูกระวังเด้อตกตกตกมือขึ้นนะคะ อ่า แต่คนตัวปันไดพี่น้องก็มารวมนะคะขอบคุณมันเป็นภาพสวยงามค่ะเอาออกก้อนอะไรคะท่านท่านท่านอสม เงินอะไรเป็นแสน พี่น้องกันดีกว่านะ นี่ท่านนายกย่านนครพงศ์มาเป็นตัวกลางตัวตีในการที่จะพาพี่น้องทำบุญในครั้งนี้นะคะพี่น้องนะคะทุกท่านที่ใส่รองเท้าให้ถอดรองเท้าไป
ตอนนี้หลวงตาก็จะ
ให้เอารองเท้าไปทางหลังหลวงตาเองมามันจะชำรุด
กำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่ม
ของสิ่งอย่างที่พี่น้เสียมากถ้ามันหนักเกินไปพี่น้องเอาถุงตักบาตรหลวงตา
ท รับ บิณฑบาต จากญาติโยมวันนี้
นะคะเพราะมันเอาบักโม่บักน้ำถุงยัดเลยหลวงตาบ่แมนถ้ามันหนักเกินไปเอา
พี่น้องชาวตำบลหนองสวง นะครับมาเยอะมากนะครับ
บาตร ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่แข็งแรงเดินตาม
ถึงฝนจะตก นะครับแต่ก็ไม่หวั่นนะครับด้วยความศรัทธา
นะคะ ทำความเข้าใจเนาะค่ะเนาะ เขานะคะเขาทุกอย่างเอาใส่ถุงเขาสารเขาปูนเขากระซ้างนะคะให้เอาใส่ถุงนะคะ
ของ ชาวบ้าน นะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลหนองสวงและ ตำบลใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่คนตัวคนเกี่ยวกับคุณ นี่ต้องคุณทำงาน โอ้ค่ะ
ครับขณะนี้หลวงตาก็เริ่ม
บ้างเนี่ยมันนั่นเดี๋ยวไปทั้งหลังพี่น้องทั้งหมดทั้งหลัง
บิณฑบาต ครับวันนี้ก็มีพระอาจารย์นะครับพระพระครู
อันพี่น้องจะถอยนะพี่น้องไปยกตู้เอาค่ะ สวัสดีค่ะเอาเข้ามาบ้าน
จาก ตำบลหนองสวงนะครับท่านให้ความเมตตาร่วม
ค่ะหลวงตากำลังรับบิณฑบาตพี่น้อง
บิณฑบาตกับหลวงตา
ค่ะพี่น้องเป็นบุญอะไรได้ได้ทำบุญร่วมกันอย่าให้ถุงเขารุดมือแตกเด้อถือดีๆเด้อ ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะทุกท่านเมื่อหลวงตาเวียนเสร็จแล้วทุกท่านใส่บาตรเสร็จแล้วเพื่อนมานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับก็เป็นท่านนายกนะครับที่รับ
มีตัวยางเด้อค่ะ
จากบาทหลวงตาครับก็เป็นเช่นเดิมนะครับที่เทศบาลหนองหินก็ท่านนายอำเภอ
จากทางท่านผอ ค่ะตัวยางลงค่ะเสร็จแล้วพี่น้องยางเขามานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
นะครับท่าน รับ บาท
พี่น้องได้ใบภาวนาแล้วพี่น้องพี่น้อง
กับหลวงตานะครับ วันนี้ก็นายกเทศมนตรีหนองสวงนะครับท่าน
ของเดียว ใบใบภาวนาถวายพระนาหลวงตานะคะ
ก็เป็นผู้ที่ได้
อ่าซึ่งหลวงตาจะไปเก็บภาพเก็บยังหลังจาก
รับบิณฑบาตนะครับกับหลวงตา
พี่น้องอยากได้ยังสาธุเอาเด้อนะคะ อยากได้อีหยังก็สาธุเอาอยากให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงอ่าบ่มีโรคภัยก็สาธุเอานะคะ
ท่านนายก ยานพลภูขมานะครับจะนายกเทศมนตรีหนองสวงนะครับ
พี่น้องที่มาที่หลังมาเพราะท่านว่าได้ใส่บาตรหลวงตา ค่ะโอ้ยอีแม่อีแม่สวัสดีค่ะ มารับอาหารให้นะคะ
นายกจับของถวายครับอยู่บนโต๊ะครับ
สำหรับผู้ที่มาเพราะท่านนะคะ
นายก
นายกจับเลยครับ
จับโต๊ะถวายครับหนึ่งสองสามแล้วสาธุพร้อมกันครับ
ครับ ส
พี่น้อง
หนึ่ง
า
ได้รองเท้าหลวงตา
สองสามแล้วปล่อยมือสา
สาธ
พี่น้องเอาไว้
ธุ
ุ
ข้างหลังไปค่ะและถอดได้ อันนี้ที่เป็นกระของขาหลวงตากระปุกกระเป๋าก็เอาไว้ขึ้น เป็นบุญกุศลค่ะหรือว่าไปรับผู้ออกตอนนั่งรับกินิมนต์นะคะอ่ารวมทำบุญนะคะ
บาทหลวงตายืนนะครับ นะครับท่านนี้ก็เป็นคุณครูนะครับคุณครูนี่
อ่าหลวงตา อ่า
มาร่วมทำบุญด้วย
เมื่อคืนนะคะพี่น้องท่านใดบริผู้ได้ที่เดินพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบซึ่งจังหวัดของเรามีสามแล้วก็หลวงตาบุญชื่น
ก็ได้นะครับ
นะคะปัญญาวุฒโธ ซึ่ง กุชินารายเป็นเงินหลายล้านบาทนะคะ อ่าผู้ที่มามอบนะคะ นะคะโดยอ่าหลวงปู่ศิลาอ่าหลวงปู่สินทรัพย์และ นะคะ อ่าเงินทุกบาททำบุญหมดเลยนะคะพี่น้องถือว่าอ่าขอบคุณทางผู้นำชุมชนทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ประชาสัมพันธ์มีความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะอ่าพี่น้องที่มาวัดท่านหารมาไว้ทุกโต๊ะนี้เดียวหลวงตาจะมารับอีกเทื่อนึง
ด้วยความศรัทธานะครับด้วยความศรัทธาของหลวงตา
หลังจากฉันพระทหารเสร็จแล้ว ทางพี่น้องต้องการใส่บาตรมากสองท่านยางมั่งกดหันเสือมาท่านกับฝากจักหน่อยได้ที่แม่เด้อหลวงตากำลังบิณฑบาตอยู่จ้า นะคะเมื่อนี้ฟ้าฝนนะคะกับฝนตกตะเสาพี่น้องค่ะอ่าคำสั่งที่จะเดินทางไปมาลำบากนะคะก็เลยสาจักหน่อยนะคะ แต่หลวงตาพี่น้องจากท่านมาท่านกลางนะคะ
วันนี้ญาติโยมเยอะนะครับวันนี้ญาติโยมเยอะ
อ่าหลวงตาจะ อ่ารับบิณฑบาตนะคะหนึ่งโมงตรงเท่านั้น
เอ่อเริ่มบิณฑบาต
นะคะพี่น้องที่มาว่าท่านอาหารการกิน
ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา
อ่าขอเรียนเชิญเอามาวางไว้โต๊ะท่านนี้เลยนะคะท่านปลัดท่านเตรียม ตอนนี้นะคะท่านนายกยาคำพ้นนะคะกำลังติดตามหลวงตาแล้วก็อ่าแล้วปากฉันจะได้เนี่ยหลวงตาก็จะขึ้นเนี่ยครับพี่น้องนะคะอ่าในรวมกินรวมรับประทานนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะใส่บาตรเสร็จแล้วเรียบเตรียมน้ำไว้ทยาดน้ำนะคะอ่า พี่น้องนะคะผลบุญผลกุศลครั้งนี้
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่
นะคะกราบขอบคุณพี่น้องชาวตำบลหนองสวงที่รักและเคารพทุกท่าน
หนองสวงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
นะคะกราบขอบคุณทางหน่วยงานเทศบาลตำบลหนองสวงที่เป็นสะพานบุญนะคะให้
หนองสวงนะครับวันนี้ท่านก็ ได้ พา
อ่ารับหลวงตาบุญชื่น
ชาวบ้านนะครับร่วมทำบุญกับหลวงตาด้วยนะครับ
นะคะ อ่า ในครั้งนี้นะคะสถานปฏิบัติธรรมบ้านคำศรี
ก็มีผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ่าทุกวันพระ
หลายท่านนะครับ ทีมงานฝ่ายปกครองของหนองสวง
เสาร์อาทิตย์หลวงตาจะอยู่วัด
วันนี้ได้รับความร่วมมือ
แต่ว่าธรรมดาบ่ายสามโมงหลวงตาจึงจะออกมารับนิมนต์นะคะอ่ามารับอ่าหาพี่หาน้องนะคะ
เป็นอย่างดีนะครับที่ ร่วมบุญกับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาพุทโธ
ว่าพระ
นะครับ
อ่าพี่น้องนะคะอำเภอหนองกรุงศรีของเฮาที่บ่ไก่บอกว่าเป็นนะคะอ่าซึ่งอ่าหลวงตาอ่าสร้างโรงพยาบาลและอุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ก็ญาติโยมโยมมาเยอะ ครับวันนี้ญาติโยมมาเยอะ หลับสถานที่ก็ใช้บริเวณที่
ค่ะ อ่าพี่น้องอ่า
เป็นโดมนะครับที่ใหญ่
ใส่บาตรแล้วนะคะอ่าข้างหน้านี่ก็ว่างอยู่ด้วยค่ะเชิญค่ะ
นะครับแต่ก็ จุคน
อ่ายกขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ
เกือบ ได้เป็น
ค่ะข้างหน้านี่ว่างอยู่ด้วยค่ะเชิญคุณแม่เชิญข้างหน้าได้ก็ได้ค่ะ
ห้าหกร้อยคนนะครับวันนี้โดมหลังใหญ่มาก
นมนะคะ อ่าพี่น้องเอาเงินมาทางเจ้าหน้าที่ท่านนี้เลยนะคะท่านนี้นะคะอ่าข้อมูลท่านนี้หาเอาเงินใส่บาตรหลวงตาด้วยค่ะ อ่าท่านไหนที่บ่มีเงินสดนะคะ สามารถโอนได้นะคะ โอนให้กับตั้งใจแล้วนะคะ มีเงินมาสำนีแล้วโอ้ยอยากเฮ็ดบุญหลายก็ดี โอนได้บ่นอโอนได้ค่ะ อ่าประกาศหาที่พี่น้องกินที่ตรงนี้เลยนะคะอ่ากินน้ำกันนะคะกินของมองผ้านะอ่าเรียนเชิญมาร่วมทำบุญอ่ากับหลวงตาทางโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมอ่าน้ำกันทั้งนี้แล้วค่ะนะคะเรียนเชิญนะคะ
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ แล้วก็ยกมือนะครับ
เลยนำ ตามมันเคย ตามที่ตาม
งานของเลยนะคะ มาเลยค่ะ เอาวางที่โต๊ะก่อนเนาะเดี๋ยวนี้นะพี่พี่พี่น้อง สูดมาเลยค่ะคุณพี่ค่ะสูดมาเรื่อยๆจ้า สูดมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยืนกันเลยค่ะว่าต้องก้มยืนกันเลย เอาไปหาเลยค่ะพี่น้องฟัง หามาหน่อยจ้า
คนโทรเข้าอย่าฟ้าว
ปิดเลยเพราะว่ามันหยุดแล้ว